อ่าสวัสดีนะครับ ร้านลุงหมายวันนี้มีรอยยี่มานะครับ ตัวยอดฮิต รอยยี่ ดี ไอ หายากมากนะครับ
ราคาก็คุยกันได้
อ่า เห็นว่าลุงว่าโพสต์ไปเท่าไหร่สามสองห้า อ่าสามสองสามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับก็ฟิตปอกใหม่ เก็บสี
ราคาคุย
ต่อรองได้อ่าเดี๋ยวต่อรองได้เดี๋ยวเราถ้าผมให้เบอร์โทรก่อน อ่านี่นะครับศูนย์แปดหกหนึ่งเจ็ดห้า สองสี่เก้าแปดนะครับร้านลุงหมายนะครับ พิกัดบึงบ้านนะครับครับผมอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร อ่านี่นะครับผม ลองเข้ามาดูได้นะครับ ติดให้ฟังได้ไหมลุง เดี๋ยวให้ลุงมาติดให้ฟังนะครับ สีอันนี้สีเดิมเหรอ
สีสีทำใหม่
ทำใหม่เหมือนกัน แต่ว่าเนียนนะครับ อ่านิ่มนะครับผม อ่ะเนี่ยรอยยี่ ดี ไอ วาย นะครับ โอเค สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทถือว่าหายากนะครับ หายากมาก ถ้าเครื่องโครงนี่ล่ะลุง
โค้งมันก็จะอยู่ราคาเปิดอยู่สามพันแปด
อ๋อสามหมื่นแปด เขาเพิ่มไปอีกนิดหน่อยก็ได้โครงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ โครงอย่างเดียวเท่าไหร่อ่ะเจ็ดสิบสองหางปีก
โค้งอย่างเดียวหมื่นสาม
โครงอย่างเดียวหมื่นสาม เก็บสีใหม่ แต่ว่าไม่ผุอ่า ใช้ได้เลยพร้อมใช้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันบาทนับ เค เอส เจ็ดสิบสอง ใช้ได้ อ่านี่นะพื้นไม่มีผุนะครับ ซินรั่วไหมลุง
ไม่รั่วไม่รั่ว
ที่มาเขาก็ไม่รั่วใช่ไหมอ๋อ
ทำเปลี่ยนใหม่หมด
ครับ เก็บใหม่หมดนะครับ ดูเครื่องหน่อย
เดิมตัวนั้นเดิมเลย
เครื่องตัวนี้เดิมสนิทครับสีเดิม เครื่องไม่เคยเปิด เครื่องตัวนี้เท่าไหร่ละลุง
ก็เปิดอยู่สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง อาทีร้อยนะครับระบบธรรมดา ติดได้ไหม <laughs> วันนี้ผมไม่ได้เอาโกโปรมา วันนี้ให้ลุงหอบแทนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะคลิปเก่าปะ
ไหนไม่เก่าไม่เก่าตัวนี้มาใหม่มาใหม่
ใช่ไหม เลือกตัวใหม่แล้ว คลิปเก่าหมดแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
คลิปเก่ามันก็จะเหลือพวก
เหลือตัวสีฟ้านี่เหรอ อ๋ออีแตนอะไรไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
โอ้นิ่ม สองหมื่นสอง ต่อรองได้ไหมเนี่ย
ได้บ้าง
ได้บ้างเนาะนิดหน่อย แต่ตัวนี้นิ่มนะครับเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยเปิดไม่เคยลือ สองหมื่นสองหมื่นสาม เป็นสามหมื่นห้า เครื่องโครง อ่าชุดนี้สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ โอเค ถ้าเครื่องเดิมๆก็ไม่ต้องเช็คอะไรมากนะครับ ถึงก็ใช้งานได้เลย
ตัวนี้ก็ติดไปแล้ว
อันอันนี้คลิปเก่าเนาะอันนี้ติดเคยไปแล้วอันนี้ปล่อยเท่าไหร่นะเนี่ย
หกหมื่น
ฮะ
แปด
สอง
สองสองแปด
สองหมื่นแปด
ของโครง
หอมโคงอ๋อถ้าถ้าหัวอย่างเดียวอ่ะ
ถ้าหัวอย่างเดียวก็อยู่
สองหมื่นสอง
สอง
สองหมื่นสอง ประมาณสองหมื่นสองนะครับ
สองหมื่นสอง
สองหมื่น
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองเป็นร้อยยี่ ระบบธรรมดานะครับ อ่านี่นะครับผมเป็นร้อยยี่ อันนี้สองหมื่นสอง อ่า แล้วก็ อันนี้ของเก่าหรือของใหม่
เก้าเก้า
ของเก่า อี ที อี ที สิบเอ็ดแรงอันนี้ก็ เครื่องโครงเท่าไหร่นะ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่อันนี้ก็สองหมื่นสี่อ๋อ ราคาเดียวกันนะครับ ต่อรองได้ทุกตัวสาลี่
สาลี่เหมือนเดิมตัวนั้นหมื่นหมื่นหมื่นสามตัวนี้เก้าพัน
ตัวนั้นหมื่นสามตัวนี้เก้าพัน
ตัวนั้นต่อใหม่
ตอนนี้อันนี้ของใหม่แล้วก็อันนี้ก็ ของเก่าแต่ว่าไม่ได้ผูกนะครับ
ขายไปแล้วเที่ยว
ครับ
ตัว
มอไซค์ไปแล้วเหรอ
มอไซค์ไหน
เห็น
โอ้ขายไปหมดแล้ว
หายไปหมดแล้ว
ขายแม้แต่อีคันที่ขี่ ซื้อคันนี้เอาไว้
<laughs> อันนี้อันนี้กี่พันนะ
สองพันสองพัน
อ่าอันนี้สองพันพร้อมใช้ โอ้อีแตนหมดแล้ว สี่ล้อเล็กก็ไปแล้วนะครับ
อืมไม่เหลือแล้ว
บางนา
อ่านี่อยู่ แปดพันห้า
เป็นตัวเก่า
อ่า
แปดพันห้า ถือว่าถูกมากนะครับ แปดพันห้า อันนี้รอเก็บใช่ไหมลุง
อ่ารอเก็บ
ถ้าสภาพนี้ขายเท่าไหร่นะ
ก็มีตั้งแต่ห้าพันห้า
อ๋อถ้าอย่างโฉมใหม่นี่เท่าไหร่สภาพนี้นะ
ผมใหม่นะมันก็จะอยู่ประมาณเจ็ดพัน
อ๋อตัวนี้ไม่ต้องทำก็ได้มั้งเนี่ย
อืมใช่
ตอนนี้สีมันก็ยังเต็มอยู่นะครับ ตัวแปดแปดนี่แหละ
แปดแปดนี่ก็อยู่ประมาณนั้นแหละหก
ประมาณหกพัน นี่นะครับ สภาพก็ ไม่ผุนะครับ
ไม่ถูก
อืม
เดิม
ช้างเหล็ก
ช้างเหล็กก็ห้าพันห้า
อืมประมาณห้าพันห้า
ตรงนั้นห้าพันห้าจัดไป ราคาเบาๆ
ใช้ได้เลยครับ ของนี้เสร็จยัง
เก้าห้า
อันนี้ติดได้ไหมเนี่ย
เออ
ติดได้ยัง
แต่จะดังลูกปืนพัดลมนะไอ้ตัวนี้
ใช่ไหม
สองตัวเลย
ดังลูกลอกอะ
เออรอด
ถ้าเครื่องโครงของเก้าแรงเท่าไหร่นะ
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้หมื่นเก้า
หมื่น ตัวนี้หมื่นเก้า
ตัวนี้ก็เท่ากันสองหมื่นสี่ร้อยสิบ
อ๋อนี่ร้อยสิบสองหมื่นสี่อ่าเดี๋ยวฟังตัวนี้หน่อย
จะดังลูกปืน
ก็ใช้ได้อยู่นะ อ๋อดังทวงนะครับ จะดังทวงหน่อยแต่ว่าก็พอใช้ได้ อ่าเดินดีนะครับ อันนี้ก็สองหมื่นสี่อันนี้ติดนิ่มไหมอ่ะ อ่ะ อีกสักตัว
อย่างลูกปืนพัดลม แน่นอน ฟัง
อ๋อ ติดง่าย โอเคตัวนี้ดังลูกลอก เสียง เอาไฟติดด้วยนะครับ
ติดทุกตัวทุกตัว
ครับ ตัวนี้จะดังลูกลอกหน่อยแต่ถ่วงไม่ดังนะครับ โอเคใช้ได้ ตัวนี้ก็สวยอีกตัวนะครับ
ตัวนี้ตามสภาพหมื่นสี่
อันนี้หมื่นสี่
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ สองสี่ห้า มีเลขห้าตัว ก็ดังนิ่มอยู่นะ แต่ว่ามันเสียงแท่นมันอันนี้นะครับ ครับ โอเค เดี๋ยวมันตก โอเคตอนนี้หมื่นสี่นะครับผม เรียบร้อย หมดแล้ววันนี้ไม่มีอะไรดูมากเห็น เห็นร้อยยี่เตะตาก็เลยแวะ มาให้ดูนะครับเดี๋ยว
คุยกันได้ราคาไม่ต้องกลัว
ครับ แล้วเผื่อมีคนตามหาอยู่ ผ่าน
เดี๋ยวถ่ายไว้ขายกับ
<laughs> เออผ่านตอนนี้ของ ผ่านเท่าไหร่ลุงเนี่ย
พันเดียวพัน
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
แต่ผ่านอันนี้มันทรงมันก็แปลกๆหัวหมูเท่าไหร่นะ
พันเดียว
หัวหมูก็หนึ่งพันบาทนะครับ ไม่มีอะไรจะขายนะคลิปนี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรจะขายไม่มีอะไรจะให้ดูมากเพราะผมไม่ใช่พ่อค้านะครับ โอเคครับ อ่ะฝากเบอร์โทรไว้ท้ายคลิป อย่าลืมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง สี่ เก้า แปด นะครับ ร้านลุงหมายบึงบ้านอำเภอบึงสามัคคีจังหวัด กำแพงเพชรนะครับผมขอโทรมาสอบถามเนาะ โอเคครับก็วิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดี ครับ